พันตำรวจโทเชน กาญจนาปัจจ์รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ในฐานะโฆษกกรมราชทัณฑ์ได้เปิดเผยถึงกรณีการคุ้มขังนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีหลังศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมีคำสั่งบังคับโทษ1ปีว่าช่วง5วันแรกต้องอยู่ในห้องกักโรคก่อนหลังจากนั้นจะเข้าสู่การจำแนกผู้ต้องขังโดยผ่านคณะกรรมการจำแนกซึ่งจะดูจากความถนัดส่วนตัวค่ะอย่างกรณีของนายทักษิณมีความรู้ทางด้านภาษาอาจจะให้เป็นอาจารย์สอนภาษาเนื่องจากต้องสร้างกิจกรรมให้ผู้ต้องขังทุกคนมีความรู้และพัฒนาพฤตินิสัยโดยใช้ประโยชน์จากผู้ต้องขังทุกคนให้เกิดประโยชน์กับภาพรวมของเรือนจำค่ะตลอด2คืนที่ผ่านมาระหว่างที่นายทักษิณอยู่ในเรือนจำสามารถทานอาหารได้เช้ามาก็กินไข่ต้ม2ฟองกินกาแฟและนอนหลับได้ตามปกติโดยไม่ได้ร้องขออะไรเป็นพิเศษและไม่ได้มีปัญหาอะไรซึ่งเชื่อว่าการตั้งใจบินกลับมาประเทศไทยเพื่อมารับโทษตนมองว่าคงทำใจมาไว้อยู่แล้วและสภาพจิตใจก็โอเคทั้งนี้ช่วงที่อยู่ในแดนกักโรค5วันราชทัณฑ์ได้ให้นายทักษิณอยู่ในห้องที่มีผู้สูงอายุอยู่เพราะนายทักษิณอายุมากแล้วจะให้ไปอยู่รวมกับวัยรุ่นคดีฆ่าก็คงไม่ได้ค่ะและขณะนี้ยังไม่ได้อนุญาตให้ใครเข้าเยี่ยมรวมถึงทนายความด้วยส่วนบุคคลที่จะสามารถเข้าเยี่ยมได้หลังจากครบ5วันจะเป็นบุคคลที่นายทักษิณระบุไว้10ท่านมีทั้งภรรยาลูกและคนในครอบครัวตามระเบียบค่ะ